แจ่วบ่ค่อยมี
บักเชฟโรโนชูรสครับ เอ้า โอ้ ฤกษ์สิมีดีแล้ว 7 เลต มนครึ่ง <laughs> สมโพ มึงเอาแม่มานมาอีหลีเมื่อคืนนี่ มึงเล่จนลิ้นกาดมาละ เลยแลบลิ้นมึงดู
ลิ้นจะเป็นฝ้า
ลิ้นเหลือ <laughs> ลิ้นจะเป็นฝ้า
ฮะ เรื่องเฮียลูกพี่ยาน โอ้ นี่บ่
โอ้ ซ้อนแหลูกพี่เลย สัตว์ใหญ่แน่นอน อ๋อ มื้อนี้เก็บตกบ่อราคา 8,000 ครับ วันนี้ผู้ ไอ้พรานใหญ่ พรานพักมีอะ ส่งมือดีมาเลยมื้อนี้ เสี่ยไก่มาเลย <laughs> โบกมือทักทาย FC หน่อยสิ <laughs> เสี่ยไก่มา สำนักเชฟยาก็มาวันนี้ ลูกพี่ใหญ่เราก็มาครับ เบิ่งบรรยากาศเก็บตกบ่อล่ะ ราคา 8,000 ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสย Official ครับ บักนี้มากินแจ๊ดรอบก่อน บัตรพันบ่ยอมมาจ่ายอีก มาเก็บตก
บัตรมันแพงโพด
บัตรมันแพง อ๋อ มึงเซ็นเลยงวดนี้ ต้องมีกลมหนึ่งขั้นต่ำครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้เลย บักเชฟโรโนชูรสนะครับ ต้อนรับสู่แซบเสย Official อีกรอบนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศเก็บตกบ่อราคา 8,000 ราคา 8,000 พี่น้อง มาเก็บตกรอบสอง เอ้ย เก็บตกรอบแรก บรรยากาศยังมีนะ นายฮ้อยม้างกอบัวแหละ เอ้า ก่อนเริ่มรับชมบรรยากาศ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ ไปลุ้นความหมานทีมงานเมียจ่มครับพี่น้อง
โอ้
ปลานิลใหญ่ ผู้เสี่ยไก่เอาขึ้นแล้ว อย่าว่าได้มื้อนี้เสี่ยไก่ล้มทุกสำนักหา โอ้ นายฮ้อยเขาม้างกอบัว เพิ่มเพิ่งม้างเมื่อกี้ฮัน
โอ้ย มือเปล่าครับ
โอ้
มันอยู่นะ มันอยู่ในไม้ ไม้มัน
เจ้าสำนักมันยังเอาขึ้นอยู่ครับ อันนี้ก็เอาขึ้นคือกันมือเปล่า โตแรกแหกหมาน
นี่ลงน้ำได้สิจังเบิ่ง ว้าย ไปเถอะ จะพาจะลงกันละ
เอาลง เริ่มนับแต้มกัน แม่นลูกพี่ยังไม่ยอมเป๊ะน้ำบ่ มีได้ อ๋อ วันนี้เสี่ยไก่ มือดี พรานใหญ่พังมีส่งมาตีแตกทุกสำนัก ของประปากับเชฟยาง ว่าลงไปหมดกึ่ง อ๋อ งูแหงูลายทุ่มท่านครับ ไผสนใจแหผืนนี้เนี่ย 3,500 พร้อมปลุกเสกแผ่นดินเจ็ดป่าช้า
เออ 3,500 แล้วมึงมาเอาเลย เอาไปอีก 200
ติดต่อเชฟยางครับ รับทำ ใครสนใจแหสวย
ติดต่อมา กูได้ติดต่อมึงเลย
200 ค่านายหน้าหมดเลยพี่ ซอยกันทำมาหากินครับพี่น้อง เอา FC เออ ผู้เลิศสนใจติดต่อมาเลยครับ แซบเสย Official
จะฟังเมื่อป่านี่
เฮาคางบ่ น้ำมันอุ่นแต่คางอะ น้ำมันตื้น
มันมีตอมีไปเลย มันเข้าไปซนเด้ แล้วกามันเงียนซนได้
บักเชฟโลเจาะ
จักอยู่
บักเชฟโลเจาะครับ เชฟยางก็ดึงขึ้นเลยทั้งผู้
ได้หนึ่งตัวเลย
เจ้าสำนักเอาขึ้นอีกแล้ว
ใส่ขากางเกงไว้ก่อน
ใครดอกมื้อนี้สงสัยสิมีเกมดอกมื้อนี้ไม่ได้จ่ายตื่มเด้
ดอกปลาฮะ มันต้องสายแจ็คเลย มันล่า
มันล่า
สีเด็ก สีเด็ก เวลา
<laughs>
การไปแล้ววะ
บาล่า บาล่าจริงๆ ลงงม เออ มีลงงมไม่ได้กินดอก
อันนี้ขว้างไว้ซื่อเผื่อมันตาบอดมาถือ
เอาเก็บขี้เหยื่ออยู่มันก็ได้
มารอบนี้สะอาดขนาดบ่อเพิ่น มาเฮ็ดสะอาดรอบสอง <laughs> เออ ปลาไผ่แห้งลงแล้วบาดนี้ เว้าสิมีเป๊ะน้ำ ฮั่น เทื่อละ 20 นี่มีการันตีว่าได้แล้วว่าเสี่ยไก่ ลักลงไปปล่อย
ลงไปลู่เบิ่งซื่อๆ ได้เทื่อละ
<laughs> ลงแล้ว พี่ติ้ง เออ พี่ติ้งคนทำเนื้อครับ โอ้โห จนมุด มุดทันที
ให้โอกาสคนอื่นเลยแหละ เปิดตีนแหเซยเลยลงไป
พิลึก
เลิกเลิกเลย
<laughs> มีฮอด ขึ้นซ้ำ <laughs> แหมา แหสำนักนี้อย่าทำผิดอยู่ได๋
ลงไปเอ็ดมันไม่ได้ดอก ตีด้วยล่ะนี่กะ
ลัดไว้นะแม่
แล้วทำออกมาเลยก่อน
ซ้อนแหทันทีนะฮะ บ่ ย่านว่าซ้อนแหทันที ลงกันแล้วครับ
แหลูกพี่ยังอยู่บ่นี้
ยังอยู่นี่ ซื้อมันเบิดเสื้อ ดูเสียกเลย
นี่เป็นเสื้อรุ่นเดิมกับเสื้อตัวทำใหม่นะครับ ทีมงานเมียจ่มครับ
ต่อตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอา
มีติ๊กที่เลย ไม่มีอะไรซูนเลย
วันนี้น้องไนท์ไม่มา วันนั้นน้องไนท์ได้ยืนหนึ่งบ่อเนี่ย 2 โล 7 ใหญ่กว่าเพื่อนเจ้าน้อง อ๋อ พันยา พุ่นน่ะ <laughs> อ๋อ เชฟโลพุ่นนี่ว่า อ๋อ
พร้อมกัน ใช่เหรอ ว่าเอาผืนที่สามลงไปซ้อนอีกฮะ
<laughs> เอามันเจอปานนั้นเลยบ่ได้ดี เออ
เพื่อความมันเจอ
ซ้อนสามหมู่เหยื่อแฮงสปาตัวนี้
แต่มันมีอยู่อ่ะ สี่ผืนก็มีอยู่ แต่มันจะอยู่ มันอยู่ตั้งแต่ผืนแรกเลย
ปอ มื้อนี้ผู้น่ะพาดมีส่งมือดีมาลงอีหลีมื้อนี้ สอง
สอง
นิลตัวใหญ่ ปลาในสีทองพร้อม ปอ เสี่ยไก่ยกนิ้วแน่ ยกนิ้วแน่ เฮ้ยล่ะ วันนี้ครับ สงสัยตีแตกทุกสำนัก ปลานิลก็พอดีแซ่บเนาะ เป็นเนื้อได้แน่นตึกอยู่ ครับ สีทองเพิ่นพวกนี้ พี่น้องนะ
ก็มีวะ
สองครับ เพิ่นน่ะเสี่ยไก่มื้อนี้บ่ คักอีหลี
โอ้ย พี่ไปโกงแหนั่นอยู่คน
ยังพี่ไปอยู่ที่เก่งมันพี่ไปนั่น
ดึงแห โอ้ย มาอยู่
แผนโซ่มึงนี่ โอ้ย
ขาวพะเนื้อนี่
ขาวพะเนื้อแหล่แก่ กูว่ามีเกินอี 3 บาท มึงปะนี่แหพื้นนี่
ขวางนะ มันไม่ได้แหขวาง
ได้แหขวางของเรา มันไม่ได้เป็นได้แหดอกลูกพี่เอ้ย มันเป็นได้เจ้าของแห
เป็นท่าบ่
เออ
ว่านั่นแหละ หมอแหก็ยัง
หมอแห
ตาไหล
เออ นะ ผืนนี้ครับ แหด้าย PE ถัก 4 เบอร์ 6 ครับ สำนักเชฟหยาง ใครสนใจติดต่อราคา 3,500 เบาๆ
เกือบ 5 กิโล
เกือบ 5 กิโล
ความหนัก ขายอยู่ 3,800
ขายอยู่ 3,800 ลูกพี่เว้าขาย 3,500 มึงขอราคาอีก 300
เออ พอได้ค่าเบียร์
พอได้ค่าเบียร์ เอา
แต่นั้นมันจะขายตั้ง 2,000 นี่เนาะ 1,500 เนาะ เออ มันสู้แฮงไม่ได้
เส้นน้อยกว่านี้นะที่ซื้อมาเบอร์ 4
เห็นแล้ว เดินปูดฮะ
พอดีงามแล้ววะ
พอดีงมครับ
ฮะ
พอดีฟางงมครับ
เออ ลายก็งามอยู่แล้ววะ
มัน 4-5 โมงเนี่ยนะ
ช่วงเช้ามาเก็บตกบ่อ 8,000 ครับ
เอาตีสูงเขาเตะแต่เฮิงแล้ว เขาจนแขนจน
อ่านสิไปเก็บตกสระบ่อป๋าเดี่ยวต่อ บรรยากาศเก็บตกครับ บ่อ 8,000 เพิ่นช่วงนี้อ่านเกมกันแล้ว บางทีอาจจะกลับไปเก็บตกบ่อป๋าเดี่ยวต่อเลยครับ สองบ่อวันเดียว เช้า 8,000 บ่ายป๋าเดี่ยววันนั้น เดี๋ยวถ้าเบิ่งทีมงานสรุปกันก่อนครับ โอ้ คือหน้าดำคำเคียบไปเตะบอลมาเมื่อวานพี่น้อง หน้าดำขนาด
เก็บแผลท่าเลยล่ะพื้นหนึ่ง
ลุ้นตัวใหญ่ เพิ่นเสียเขาเอาขึ้นได้อยู่บ่ แม่นนอนเจเละแล้วบ่
โอ้ย ลุ้นขนาดแต่ละคน
กำลังใจเนาะ กำลังใจที่เธอไม่รู้
ปลอดภัย
เอาลงทันที เออ จักจะเป็นของเพิ่นละเด้อบาดนี้
มันลึก
มันลงมีฮอด อ๋อ แสดงว่ายังพิลุ้นต่อซะก่อนตัวโลงตัวนี้ จี่หอยท่าทีมงานและจี่หอยกินเล่นท่าครับ บรรยากาศเฝ้าทีมงานข้างบ่อพุ้นนะ ย้ายบ่อครับพี่น้อง ไปบ่อป๋าเดียว ไปบ่อช่างเดียวชาแนลครับ บาดนี้ไปพ้อกันอยู่บ่อพุ้นนะครับ ขอเวลาเดินทางสักครู่ โอ้ ย้ายบ่อครับ มาแล้วครับ มาฮอดบ่อช่างเดียวชาแนล มาเก็บตก โอ้ น้ำมันตื้นลงอยู่ โอ้ เกือบหลุดมือ เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเช็คบรรยากาศก่อน เช็คบรรยากาศนำกันก่อนไป แม่นมีพ่ออะไร เฮามานั่งกินกับลูกกับหลาน
โอ้ เอาอยู่บ่ โออิชินี่
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ บ่ ยังไปนะ
ผลงานพรานวันนี่เป็นเอาเรื่องวันนี้ฮะ
โอ้ย ขูดอีกเลย สองคะแนน
สองคะแนน โอ้ย พอแจ่วแล้ว สองคะแนน
หาหมู
หาหมู
หาหมูครับ
บ่
ได้จังนี้มาพี่บ่ เอาเตาะด้วยเถอะนะมา
ลมพัดบรรยากาศดีขนาดครับ สองบ่อวันเดียว
หลายหลาย มันหิวนะ หิว ไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อคืน
ตามมาให้ละ จะเป็นควันของเจ้าเสีย
ได้ทั้งปลาสีทอง ได้ทั้งปลานิลโลง ได้
ได้ปลาสองตัวกับพี่ปุ้ยเนาะ
ได้ปลาเสริมสองตัว ทีมอ้อแห่เสร็จตัวหนึ่ง
ไปนี่ก็ไปข่อยลูกโป่งเสือต้องข่อยแล้ว
เชฟโลมเงาผมมาวะ แจ่ว ผัก
เรียกแบบว่า
ตักใหม่ๆ ตักใหม่ๆ
ปลาได้อยู่
เฮ้ย มาปิ้งมันต้มเนื้อ
ตักก่อน ตักก่อน
มึงเอาผักหนอกมาตะเลิวะจิปะ มีก้อยเนื้ออีก
เนื้อโค บริษัทมัน
จาก
บริษัทเขาเนาะ
จากคนทำเนื้อ
บริษัทเจ้าของ
เอาขนาดตอนแรกพี่ตั้มยังโซนกินหมูเนาะ ไปหาหมูมาให้เถอะพอดว่า
บริษัทเจ้าของ บริษัทเขา
บรรยากาศกินข้าวยามเที่ยงครับ เก็บตกบ่อป๋าเดี่ยวช่วงบ่าย
ข้างหนึ่งยังไม่ได้สุก ข้างหนึ่งไหม้
ก้อยเนื้อคันที่
ข้างหนึ่งยังตีอยู่
ก้อยถุง วิธีก้อยเนื้อ
ก้อยกะลาโหม
ก้อยถุง
ก้อยกะลาโหม ก้อยโดด เฮ้ย น้ำปลามันให้เสีย
ปลาเขาโค
แดะหมดน้ำปลา ถึง
เขาตุ้งแล้ว
หนาว
มันลุด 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 มันลุด
เผาปลาย่าง
เนี่ยว่ามันอ้อตั้งแต่ทีแรก นิ้วมือ
โอ้ย เพิ่นดึงมาแล้วมันตำ เพิ่นมาปะแห
เป็นแหนั่นโอ้ย เพิ่นลืมว่ามันเป็นแหได้ คันท่านจะข้าวขึ้นมาโลด
โอ้ พรานวันกับตั้ม
แหเอ็นถึงเนาะ
ข่อยก็คือนั่นแหละมื้อน่ะ ข่อยก็จึ้งเสียงดำฮะ
ก็ย้อนนี่แหละ ไปห้อยไว้ในกกแกแหละ ตำตึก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 แล้วฮือตัวเบิ่ง
มึงไปบ่เลยบ่
มันนี่แม่นของเจ้าของ มันแล้วก็เอามือ
เสิร์ฟเต็มที่แล้ว
บาดนี้มันสิไปกลางบาดนี้ มีเลยแพ้
ก้อยพี่น้องก้อย
เอาไป เอาไป
ก้อยเอาหื้อ
เอาไปทุกกินอันนี้ ทิ่มลงไป
ก้อยเนอะ ทางกรพนักงานมันเละ
แต่ว่าเด้อ
มาปั่นแหละปลานะ ไม่ต้องยากไปได้เสียผมเฮาอ้อ
ว่าเขาขายสี่คนบ่วะ ที่โหดนะ ถุงมันเตะไปเลย
เชฟโล
จังแล้ว
แล่น
ไปทางเลย จะไปทางเลย
หมู่ฝูงกินข้าวบนเป้าแล่นเสือขนาด
อย่าระวังเด้อ
ผมวางแผนไปแล้ว
กกแกบ่
เจ็ด
อย่ามันมีคือกูมิ้นหั่นดอก
นี่ครับ เขาต้องบอกว่ากินข้าวข้างบ่อข้างสระอีหลี แปะสระเลยล่ะอันนี้ นี่ล่ะเขาจะเอิ้นว่ากินข้างสระละ แปะสระคักๆละอันนี้คุณนะ
ผักน้ำมันนั่นบ่
เบิ่งโอ้ยโอ้ย
มาก่อนให้ผักน้ำนั่นบ่ เป็นการนั่นบ่
เอาเลยลูกพี่ตามสบาย
ไม่จะพาไปจูดอันหญ้าเขาได้แฮกูแม่งตึกจักหวาดได้
กระเทิน กระเทินแหละมันจะมา
ได้ไม่ได้ไม่รู้
บรรยากาศช่วงบ่ายเก็บตกบ่อช่างเดียวชาแนลครับ โอ้ย หญ้ากะอย่าเว้าเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเรียวๆเลย บรรยากาศดีครับ วิถีชีวิตคนอีสาน มักบรรยากาศแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหลายๆ นะครับ เอาขึ้นมาแล้ว ช่อนล็อก
โอ้ย ยังบ่ทันลงคลองได๋
ยังบ่ทันลงคลองอีก นอนเจเละอยู่ โอ้ย เอา เจ้าสำนัก ช็อต
แต่ก็ดูดี
สวยๆ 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 อ๋อ เจ้าสำนักเพาะบาดมานี่แล้ว
โ
ผู้ ปลาเชฟโล ปลาตาซักเสือตะกลาง ผู้
โอ้ย ไข่ตัวไผ่นะ มันไผ่ปลาอยู่ในแหกู
เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมา เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมา
เอาไปนอนอยู่ในเพิงนี่เลยบ่ คือมีไผ่แท้
พรานวันก็ลงไปแล้วครับบาดนี้ ปลาเชฟโรโนชูรสยังแหล่แก่บาดไหนบาดนั้น
จ้าได้มันลงหาไล่งมมาปุ๊บ
ด
อีหลี
เบาะอยู่นี่ เจ้าสำนักตีริมลิ่งนี่ เก็บแต้มนำไม่หวาดไม่ไหว
ตัวนี้เสียดาย มันสิออกแล้ว
ผลงานลูกพี่เฮาครับ ผลงานเชฟใหญ่แห่งทีมงาน ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน โอ้ย ยังเหลือจบเจอพุ้นนะ
เออค่ะ ที่นี่คนดีวะ
จับไปจบดีนะลูกพี่ เชฟยางก็นับแต้มเหมือนกันครับวันนี้ พุ้นนะ เล็กกว่าแขนนิดเดียว โอ้ หันมายกนิ้วหน่อยลูกพี่
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว อ๋อ ผลงาน ผอ. ครับ โอ้ย พุ้นนะ เหน็บไข่มาพร้อม อ๋อ เสี่ยไก่ก็เอาขึ้นแล้วครับพุ้นนะ บรรยากาศช่วงท้ายเกมครับ เก็บตกบ่อช่างเดี่ยววันนี้ วันเดียว 2 บ่อรวด อ๋อ เสี่ยไก่แบกมายิ้มไปเรียบร้อยหนึ่งคลิก <laughs> พอได้แจว พอได้แจวหนึ่งคลิก เอาพี่น้องครับ EP นี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ กลับมาพบพ้อกัน EP หน้า อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำหลายๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเมียจ่ม เดี๋ยวไปพ้อกันบ่อหน้า ยังบ่แล้วได้บ่อ 30,000 หา <laughs> บ่อ 30,000 ผู้ละ 3,000 เพิ่นเอา สิได้ไปอยู่บ่ ก็ไปพ้อกันอยู่บ่อหน้าละครับ